ฮะ มิวอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบครับผม
นี่อายุยี่สิบหรอ เฮ้ยไม่ไหวคนอายุยี่สิบเลย
เหมือนอายุเท่าไหร่
อ๋อโอเคนั้นเย่ได้ไม่นี่เข้าใจมาตลอดว่ามิวแบบอายุแบบยี่สิบห้าอ่ะยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ย
เอาว่ามิวหน้าแก่เหรอ
ไม่ได้หน้าแก่แต่ว่าหมายถึงว่าคือมันดูแบบโตเต็มวัยสูงยาวเข่าดีอ่ะคือมันดูมันหล่อเต็มตัวแล้วว่า
โอ้ขอบคุณครับผมโตเต็มโตเต็มวัย
โตเต็มวัยหล่อเต็มตัวกูพูดถึงดักแด้เลยเนาะ เออเหมือนอะไรแบบสามสิบอะไรงั้นป่ะอะไรอะไรอย่างงี้
ไง
มีสามไข่เหรออะไร
ไม่
ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้อะไรพูดถึงอะไรใบ้คำ
สามสิบ
จริงๆสามสิบสามสิบแล้ว
โอ้
อ้าว
ตกลงอายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
แปลกๆอีมิวแปลกๆมิวจ๊ะ
ครับ
แปลกๆนี่มิวอายุเท่าไหร่เดี๋ยวปีนี้ไม่ได้ถามกันเลยเนาะ
แปลกๆสามสิบสามสิบแล้ว
อ๋อถ้าสามสิบก็ยังโอเคถ้าพอสามสิบแล้วบอกดูหน้าอ่อนแต่ถ้ายี่สิบอะกูก็ในใจคำนั้นก็คืออีดอกหน้าแก่
ไม่
<laughs> ตกใจ
เปลี่ยนทีละข้อเลยเหรอ
ป๋า เคยขโมยเงินป้าเคยมาไหม
วันนี้ไม่เคยเลย
อุ้ยจริงเหรออุ้ยเราเมเนจเงินที่เขาให้มาอย่างดีเลยใช่ไหม
ใช่คือเอาจริงๆคือไม่ไม่เคยขโมยตังค์เลยครับแต่จะชอบแบบแอบใช้บัตรเครดิต
อ๋อก็นั่นมันก็เป็นสินทรัพย์
<laughs>
แบบบียอนนะคะ ไม่ลักขโมยเงินสดแต่เอาการ์ดไปรูดค่ะ
ถ้ารูดถึงหนึ่งพันก็จะเด้งเข้ามือถือมามาจะซื้อของประมาณพันพันเป็นเป็นพันสองประมาณเนี้ยก็บอกเขารูดเก้าร้อยเดี๋ยวออกเองสามร้อย <laughs> ก็เขาจะก็จะไม่รู้
เอาขำเองอะไรเองเนี่ยมันเหมือนสะใจอ่ะเหมือนสะใจในสิ่งที่เราฉลาด อาม่าเนี่ยนะเป็นเพราะว่าไปสอนลูกให้มันไปเรียนฉลาดฉลาดอ่ะมันก็เลยฉลาดเห็นไหมมันขโมยเงินลูกอาม่านะเนี่ย แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ฉลาดมิวเคยผิดศีลข้อสองลักทรัพย์ค่ะ ของมาทฐานาเวเคยผิดศีลข้อห้าไหมกินเหล้าจนเมาไม้
ก็เคยอยู่แล้วครับผม
เมาแบบสดๆในชีวิตเลยคือแบบ feel ไหน
ผมมีเรื่องของโซจูเหมือนกันเพื่อนก็บอกว่าอ่ะเนี่ยต้องกินแบบกินโซจูใส่เบียร์ด้วยตอนนั้นก็จำได้ว่าแบบเห็นกินไปสองแก้วครับผม แล้วก็รู้ตัวอีกทีหนึ่งคือตื่นมาที่บ้านแล้วแล้วนอนแบบเนี่ยนอนโซฟาข้างล่างขึ้นไม่ถึงห้องเลย
มันดับนะ
มันดับจริงๆแล้วผมก็เปิดไลน์ขึ้นมาดูแล้วก็แบบเจอบิลค่าแทงสนุก
เออ ฮะ
ไปแทงสนุกตอนไหนวะก็เลยโทรหาเพื่อนว่าแบบเนี่ยทำไมถึงมีบิลค่าค่าแทงสนุกด้วยแล้วแบบกลับบ้านมากี่โมงเขาถามละเอียดละเอียดเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยมึงก็แบบก็ไปกินไก่เสร็จแล้วใช่ไหมก็กินโซจูกันถึงตีหนึ่งตีสองแล้วไปแทงสนุกกันต่อก็บอกเฮ้ย
ตอนไหน
ตอนไหนวะแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวปวดหัวมากเลยเดินไปห้องน้ำคิ้วปูดตรงเนี้ย
ฮะแล้วรู้ไหมว่าไปเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกก็เป็นตอนแรกคิดว่าแบบเออมันคงไปชนอะไรอะแล้วมันปูดตรงนี้เพื่อนบอกว่าเนี่ยก็มึงล้มไงแต่ว่าเนี่ยที่บ้านกูอะมีมีคุณอาของกูอะเคยล้มที่ห้องน้ำเหมือนกัน
เออ
แล้วอีกวีคหนึ่งเขาตายเลย
อุ้ยเครียดแล้วดิ
มึงมาเฮียกูไปโรงพยาบาลแล้ว
น้อยแล้วเด้อ
ใช่ก็ไปโรงพยาบาลเลยครับผมก็ไปโรงพยาบาลแล้ว
เออเออ แล้วหมอบอกว่าไง
คุณหมอก็บอกว่าเนี่ยถ้าถ้ามาช้ากว่านี้นะคือแผลมันเน่าแล้วเพราะว่าแผลเหมือนประมาณว่ามันมีดินเข้าไปในแผลเต็มเลยไม่รู้ไปล้มที่ไหนครับผม
มีบินได้เหรอ
มีดินเข้าไปในแผลแล้วคือคุณหมอเขาก็ฉีดยาชาใส่หูใส่ใส่ตรงเนี้ยแล้วก็ผมก็ไม่รู้สึกหรอกแต่ว่าที่ที่รู้คือเหมือนเขาเอาคล้ายๆช้อนหรืออะไรไม่รู้อะไปควักอยู่ในหู
ว้า
เพื่อเอาเศษดินออกมาผมจะเป็นลมตอนนั้นอะ
ย ว้า ย
คือมันไม่เจ็บแต่ว่ามันรู้สึกว่าเขาทำอะไรกับเนื้อผมผม
คือมันเป็นชาเขาต้องคนจะฉีดยาชาแต่ว่าต้องถามเราสดๆเลยเนอะถูกไหมเพราะมัน
ใช่ก็แบบก็เย็บเย็บสรุปก็เย็บไปสี่เข็มคือค่าค่าเหล้ามันห้าร้อยค่าเย็บประมาณหมื่นสี่
ว้ายโอ้ my god
เหมือนยังมีแผลเป็นอยู่เลย
และมิวก็